ขอเจริญพรญาติโยม ท่านสาธุชนทั้งหลาย และขอความสุขความเจริญ จงบังเกิดมีแก่ท่านผู้สดับรับฟังทุกๆท่าน อาตมาภาพพระมหาพุทธิตสิโป วันนี้ ก็จะได้ มาเป็นตัวแทนครอบครัวของอาตมาภาพ เพื่อที่จะได้มากล่าวอนุโมทนาขอบคุณ ไปยังผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอุปการะคุณ บุคคลสำคัญ ที่ประเสริฐเลิศล้ำ มีความสำคัญหมายใจดีมีเมตตา ต่อครอบครัวของอาตมาภาพ ซึ่งท่านทั้งหลายนั้นได้มาร่วมกัน สร้างบ้าน ให้โยมพ่อโยมแม่ของอาตมาภาพ ซึ่งบัดนี้ ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่หกกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด และบ้านหลังนี้ก็สร้างสำเร็จลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อยดีงาม ซึ่งตั้งอยู่ด้านหลังของอาตมาภาพที่ญาติโยมได้แลเห็นอยู่ตรงนี้ บุคคลสำคัญ ที่มีพระคุณต่อครอบครัวของอาตมาภาพ และครอบครัวของอาตมาภาพนั้นไม่มีวันลืม แล้วก็มีแต่ความปลื้มใจ อยู่ตลอดชั่วกาลปวสาน จะระลึกนึกถึงบุคคล สำคัญผู้มีพระคุณที่เลิศล้ำ จะระลึกนึกถึงบุคคล สำคัญ ที่มี พระคุณต่อครอบครัวของอาตมาภาพ อยู่ตลอดไปตราบลมหายใจสุดท้าย บุคคลสำคัญที่อาตมาภาพต้องมากล่าวณที่โล่งโปร่งสว่างกลางแจ้งตรงนี้ ซึ่งมีดังต่อไปนี้ หนึ่งก็คือคุณโยมพ่อผู้พันทัวดุลแม่ปัญจรัตน์แก่นโพ ได้มีเมตตาต่อครอบครัวของอาตมาภาพโอนปัจจัยมาซื้ออิฐบล็อกมาก่อบ้านหลังนี้ แปดพัน บาท ก็ขออนุโมทนากับคุณโยมพ่อผู้พันถั่วดุลแม่ปัญจรัตน์แก่นโพ ขอให้ท่านมีอายุมั่นขวัญยืนมีความสุขมีความเจริญ บุคคลที่สองนั้นก็คือคุณโยมพ่อขจร อุดมมั่นถาวร ได้มาร่วมสร้างหลังคา สองพัน บาทและมาร่วมปูกระเบื้อง สองพัน บาท ก็ขออนุโมทนากับคุณโยมพ่อขจรอุดมมั่นถาวร ขอให้ท่านมีอายุมั่นขวัญยืน และก็ขอให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงมีความสุขมีความเจริญ บุคคลที่สามนั้น ก็คือคุณโยมแม่นงลักษณ์สายยศ ซึ่งปรากฏได้แลเห็นบ้านหลังนี้ได้ก็เพราะคุณโยมแม่นงลักษณ์สายยศซึ่งท่าน ได้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านหลังนี้ตั้งแต่หลังคา ประตูหน้าต่าง อิฐบล็อกการก่อฉาบ และก็สีทั้งภายในภายนอกที่ได้ทาให้แลเห็นอยู่ตรงนี้คือการทาสี ก็จะว่าไปแล้วก็คือคุณโยมแม่นงลักษณ์สายยศ นะท่าน ได้สร้างบ้านหลังนี้ทั้งหลังทีเดียว อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาขอให้คุณโยมแม่นงลักษณ์สายยศนั้นมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญ สุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา บุคคล ถัดต่อไปก็คือคุณโยม วันวดีอุดมพันธ์ ได้อนุโมทนาปัจจัยมา หนึ่งพัน บาท นะอยากจะร่วมสร้างบ้านให้กับโยมพ่อโยมแม่ ของพระอาจารย์นะท่านว่าเช่นนั้น ก็ขอความสุขความเจริญจงมีแก่คุณโยมวันวดีอุดมพันธ์ นะขอให้ท่านมีแต่ความ โชคดี นึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง และบุคคลถัดไปนั้นก็คือคุณโยม พี่สรินทิพย์นกแสง ซึ่งท่านได้วางรากฐาน ได้ เห็นครอบครัวของอาตมาภาพ ตั้งเสาเริ่มที่จะสร้างบ้าน พอตั้งเสาเสร็จสรรพเรียบร้อยงบประมาณก็หมดเราก็คิดกัน โดยปรากฏอยู่ในใจว่า ค่อยสร้างค่อยทำเหมือนกับจอมปลวกเหมือนกับรังผึ้งค่อยเป็นค่อยไป พอคุณโยมพี่สิรินทิพย์นกแสงได้มาแลเห็นก็เกิดความเมตตา ท่านก็จึงได้ โอนปัจจัยมา ห้าพัน บาทแล้วก็มาถมดินให้ จึงทำให้บ้านหลังนี้มีความสูงซึ่งเราก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าสร้างบ้านหลังนี้ต้องการให้สูงกว่าหลังเก่าเพราะว่า หลังเก่านั้นมีอสรพิษก็คือมีงูเห่า เขาได้มา เดินอยู่บริเวณนี้ทุกปีซึ่งบริเวณตรงนี้รอบเรียงเคียงข้างเขาปลูกอ้อย พอเวลาเขาใส่ยา ฆ่าหญ้า สรรพสัตว์น้อยใหญ่ก็พากันดิ้นรนขวนขวายหาที่อยู่ปลอดภัยนะ ก็จึงได้มา บริเวณตรงนี้มีงูเห่า นะโยมพ่อก็เห็นทุกปีปีหนึ่งก็หลายตัว ก็เลยเห็นความไม่ปลอดภัย อสรพิษ ก็คืองูเห่า เกรงว่าจะเข้าไปบ้านหลังเก่าซึ่งได้สร้างติดพื้น อาตมาภาพก็เลยอยากจะสร้างหลังใหม่ให้สูงกว่าพื้นนะคุณโยมพี่สิรินทิพย์นกแสงก็จึงได้ เป็นเจ้าภาพถมดินให้ ห้าพัน บาท นะก็ขอความ ดีตรงนี้ ขออุทิศบุญกุศลไปถึง คุณโยมพี่สิรินทิพย์นกแสงซึ่งบัดนี้ท่านได้เสียชีวิตแล้ว นะก็ขอให้ดวงจิตวิญญาณท่านนั้นจงไปสู่สุคติภพ แล้วก็ขอให้ท่านนั้นไปสู่สวงสวรรค์ชั้นวิมานทอง ประคองตน อยู่โดยความผาสุก นี่คือบุคคลที่อาตมาภาพได้กล่าวเล่าให้ญาติโยมได้สดับรับฟังบุคคลทั้งหลายเหล่านี้อาตมาภาพไม่ได้ไป เชื้อเชิญที่ไหน แต่ท่าน ทราบความว่าอาตมาภาพ กำลังที่จะสร้างบ้านให้โยมพ่อโยมแม่ ท่านก็ได้มีเมตตาใจดี ได้มาสร้างให้ ลำพังแต่ครอบครัวของอาตมาภาพ ก็คงจะ ยังไม่ได้เห็น บ้านหลังนี้แน่นอน ซึ่งโดยความเป็นจริงนั้น เราได้วางศิลาฤกษ์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วต่อมาก็ไม่มีงบประมาณ กระทั่งมาถึงปีนี้ญาติโยมทั้งหลาย โยมแม่ของอาตมาภาพก็สะสม เงินพิการของคน พิการหู แล้วก็ เงินผู้สูงอายุทั้งโยมพ่อโยมแม่ ก็สะสมเงินส่วนหนึ่ง นะแล้วก็ ข้าวนาที่เราได้สร้างทำสิบไร่นะก็บางทีจำเป็นก็จะต้องขายเพื่อจะมุงหลังคาก่อนเพราะว่าอยากจะได้หลังคา ทีนี้ญาติโยมทั้งหลาย พอได้ซื้อเหล็ก โอ้ช่วงนี้ อะไรก็แพงไปหมด ก็คิดว่าคงจะไม่ได้มุงหลังคาหรอกได้แต่สร้างโครงเหล็ก ก็คิดว่าเอา เสร็จขนาดไหนเท่าใดยังไงก็เอาเท่านั้นแหละตามงบประมาณ พอเรื่องนี้ ทราบไปถึงคุณโยมแม่นงลักษณ์สายยศหรือคุณโยมแม่ต๋องโยม งานก็ทำให้เดินหน้ามาเรื่อยๆนะท่านก็โอนปัจจัยมาทีละหมื่นทีละหมื่นเท่ากับโยมแม่นงลักษณ์สายยศโยมแม่ต๋องนี่สร้างทุกอย่างทุกสิ่ง ตั้งแต่หลังคาประตูหน้าต่าง กระเบื้อง แล้วก็ทาสีภายนอกภายใน นะทุกอย่างเลยโยม นี่ก็คือคุณโยมแม่นงลักษณ์สายยศโยมแม่ต๋องได้จุดประกายได้สร้างฝัน ให้ครอบครัวของอาตมาภาพเดินมาถึงฝั่งฝัน ญาติโยมทั้งหลาย อาตมาภาพนั้น ก็จะมีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังแต่คงจะ ถัดไปเป็นคลิป ต่อไป ในคลิปนี้ ก็จะได้มาอนุโมทนาขอบคุณกับนำพาญาติโยมนั้นเยี่ยมชมบ้านหลังนี้ นะอย่างนั้น ในเบื้องต้นนี้ญาติโยมก็คงจะ ได้สดับรับฟังบุคคลสำคัญที่ได้ มาสร้างบ้านหลังนี้ให้กับโยมพ่อโยมแม่ของอาตมาภาพซึ่งอยู่หัวไร่ปลายนากลางทุ่งอย่างสง่างาม นะก็รู้สึกว่า ครอบครัวของอาตมาภาพมีความภาคภูมิใจมีความสุขใจ นะโยมพ่อก็อายุมากแล้วโยมแม่ก็อายุมากแล้ว ในชีวิตของท่านเท่าที่อาตมาภาพได้ อยู่มาตั้งแต่สมัย ถือกำเนิดเกิดมา ท่านไม่เคยมีที่หลับที่นอนที่ สะดวกสบายเช่นนี้ นอนก็นอนบ้านหลังไม้หรือไม่เช่นนั้นก็อยู่กับกระท่อมในช่วงทำนาทำไร่ แต่ว่าครั้งนี้ ถือว่าเป็น ครั้งหนึ่งในชีวิตของโยมพ่อโยมแม่ ได้นอนอยู่กับบ้านหลังงาม มีห้อง สำหรับ นอนแล้วก็มีห้องสำหรับสวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็มีที่นั่ง พักผ่อน อย่างที่ญาติโยมได้แลเห็นอยู่ตรงนี้ นี่ก็คือ อาตมาภาพในฐานะเป็นบุตรเป็นลูก อาตมาภาพก็ รู้สึกว่าตนเองนั้น ได้แสดงออกบอกถึงความกตัญญู มีแต่ความตั้งใจที่จะสร้างทำบ้านหลังนี้ให้ประสบความสำเร็จ นะแต่ก็มาสำเร็จได้เพราะญาติโยมทุกท่านที่อาตมาภาพได้กล่าวชื่อเสียงเรียงนามมา อย่างนั้นญาติโยมทั้งหลายเพื่อ ไม่เป็นการเสียเวลา ก็จะนำพาญาติโยมไปเยี่ยมชม บ้านหลังนี้ ด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลัง ด้านในด้านนอกนะก็ขอเจริญพร นี่ก็เป็นฝั่งซ้ายของตัวบ้านญาติโยมทั้งหลาย มองไปก็จะเห็น เป็นสวดทรงองค์เอว ก็จะมีการทาสีกันเปื้อน แล้วก็มีที่นั่งนั้นก็จะเป็นสีเขียว ส่วนตัวอาคารบ้านก็จะเป็นสีฟ้าทั้งภายนอกและก็ภายใน ระแนงด้านบนนั้นก็เป็นสีชมพู ส่วนหลังคานั้นก็เป็นสีแดง เดี๋ยวก็จะนำญาติโยมไปดูอีกด้านหนึ่งเนาะ ด้านฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งญาติโยมทั้งหลายก็จะเปรียบเทียบให้เห็นว่า บ้านหลังเก่า ซึ่งอยู่ติดพื้นดิน งูเห่าก็มาทุกปี แต่ว่า โยมพ่อของอาตมาภาพนั้นได้เลี้ยงสุนัขเอาไว้ สุนัขเห็นก็ มีการ คือสุนัขก็เห่า ไปเห่างู งูก็เป็นงูเห่าเหมือนกัน สุนัขก็เห่างูก็เป็นงูเห่า นะพอโยมพ่อได้ยินก็ออกมาก็ต้อง นะไล่ ต่างคนต่างไป แต่ว่าด้วยสัญชาตญาณของสุนัข งูบางตัวก็ ต้องถึงซึ่งจุดจบ นะเพราะความต่อสู้กัน หลายปี ที่โยมพ่ออยู่ตรงนี้มานี่ก็เห็น งูเห่านี่ก็หลายตัวซึ่งก็ได้ มาป้วนเปี้ยนอยู่บริเวณนี้ ที่โยมพ่อ ได้แลเห็นงูเห่านั้นก็ จะอยู่ช่วงประมาณเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปช่วงโพล้เพล้นี่โยม นะก็จะเห็น นะบ้านหลังเก่าก็จะติดพื้นดินแต่ก่อนเราก็ไม่ได้คิดอะไร นะคิดว่ามีเงินก็ค่อยๆทำไป นะทำติดพื้นดินก็ประหยัดเงินแต่ที่ไหนได้ เราคิดไม่ถึงว่าจะมีอสรพิษมีงูเห่าซึ่ง บริเวณรอบเรียงเคียงข้างตรงนี้เขา มีการปลูกอ้อย พอถึงเวลา เขานำยาฆ่าหญ้า นะเข้ามาบริเวณตรงนี้ งูที่อยู่ในป่าอ้อย หรือสรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายเขาก็ดิ้นรนขวนขวายหาที่อยู่ ที่ปลอดภัยนะเราก็เข้าใจความรู้สึก ได้ตรงนี้ ทีนี้ก็มาดูบ้านหลังใหม่โยมนะก็จะเห็นว่า บันไดขึ้นสามขั้นก็จะสูงกว่าปกติแล้วก็ โยมแม่ก็จะนอนได้อย่างปลอดภัยโยมพ่อก็จะนอนได้อย่างปลอดภัยสบายใจอาตมาภาพโยม เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันเนาะ นี่ก็คือด้านหลัง ญาติโยมทั้งหลาย นะก็จะเห็นความสง่างาม บ้านหลังนี้ก็ตั้งอยู่ที่หัวไร่ปลายนา ชายทุ่ง บรรยากาศก็ดีเย็นสบาย สายลมก็พัดมาเป็นระยะ ก็ถือว่าการได้อยู่อย่างนี้ ก็มีความสุข อยู่กับต้นไม้ อยู่กับธรรมชาติ นะเราก็เพลิดเพลินไปในแต่ละวัน นะด้านหลังก็จะเห็นถึงความโดดเด่นนะสีฟ้า นะแล้วก็ด้านล่างก็เป็นสีกันเปื้อนโยม นะนี่ก็คือด้านหลังเนาะ เดี๋ยวจะนำพาญาติโยมไปดูด้านใน ก่อนที่ญาติโยมจะ ได้ไปเยี่ยมชมด้านในนั้น ตรงนี้ก็ได้แลเห็น ก่อนจะขึ้นบ้านก็มีบันไดสามขั้น กระเบื้องสีขาว เจ้าภาพก็คือคุณโยมแม่นงลักษณ์สายยศหรือว่าคุณโยมแม่ตองโยม นะ เมื่อได้ขึ้นบันไดไปแล้วระเบียงก็จะเห็น เป็นกระเบื้อง นะกระเบื้องตรงนี้ก็เป็นกระเบื้องที่โยมแม่ของอาตมาภาพนั้นท่านได้เลือก ก็จะเห็นเป็นลายสวยงามเป็นลายไม้ นะเป็นลายไม้ ส่วนด้านนี้ นะก็จะเป็นที่นั่ง ที่พักผ่อน นะบางทีก็มีญาติโยม ที่รู้จักมักคุ้นโยมพ่อโยมแม่เขาก็มานั่งเล่น นะบางทีก็ โยมพ่อโยมแม่ก็ได้ นั่งพูดคุยสนทนา นะก็ตรงนี้เย็นดีนะเย็นดีอาตมาภาพทาสีเขียว เป็นธรรมชาติตนเองก็เกิดวันพุธด้วยนะก็เลยชอบสีเขียวสีฟ้านะ ก่อนที่จะได้เข้าไปในบ้านก็ให้ญาติโยมได้แลเห็นบุคคลสำคัญที่ทำให้บ้านหลังนี้ประสบความสำเร็จ ได้ ให้โยมพ่อโยมแม่ของอาตมาภาพได้มีที่หลับที่นอนอย่างไม่ต้องหวาดระแวง เรื่องของ งูเงี้ยวเขี้ยวขอหรือว่าสรพิษโยม นี่คือคุณโยมแม่นงลักษณ์ สายยศ หรือว่าคุณโยมแม่ต๋อง นะซึ่งอาตมาภาพได้ จารึก บันทึกให้ เราเห็นข้อความว่า คุณแม่นงลักษณ์สายยศผู้มีพระคุณมีวันนี้เพราะแม่ให้นะ จริงๆก็ จะติดตั้ง ทุกท่านทุกคนนั่นแหละโยม แต่ว่าวันนี้ทางร้านเขาได้ ทำเสร็จมาก่อน นะสองป้ายก็คือป้ายของคุณโยมแม่นงลักษณ์สายยศและก็ป้ายของ งานที่อาตมาภาพจะจัดขึ้น ก็คือการ ทำบุญรวมญาติที่หมู่บ้านนะ แล้วก็เลย ให้ญาติโยมได้แลเห็นนี่บุคคลสำคัญที่ทำให้บ้านหลังนี้ประสบความสำเร็จคือแก โยมแม่ตองนี่แกสร้างตั้งแต่หลังคา แล้วก็เป็นเจ้าภาพกระเบื้องเป็นเจ้าภาพประตูหน้าต่างเป็นเจ้าภาพสี นะแทบจะทำทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหลังทีเดียว นะก็ขออนุโมทนา นะแล้วก็อิฐบล็อกนี่ก็เป็นเจ้าภาพก็คือโยมพ่อพันธดุลแม่ปัญจรัตน์แก่นโพ แปดพัน บาทนะแกได้โอนอิฐบล็อกมานะแล้วก็ คุณโยมแม่ตองก็เสริมอิฐบล็อกอีกนะเพราะว่า อิฐบล็อกนี่ก็ใช้เยอะ ใช้เยอะมาก เอ่อให้ดูประตู ของคุณโยม แม่ต๋องเป็นเจ้าภาพนะโยมนี่ประตู นะก็จะประมาณนี้ นะ นะเจริญพรญาติโยมได้ไปดูด้านในกันเนาะนะได้เข้าไปดูด้านใน เมื่อเปิดประตูเข้ามา ด้านในบ้าน ญาติโยมทั้งหลายก็จะเห็น กระเบื้องสวยงาม แล้วก็มีสีฟ้าที่ฝาผนัง นะเจ้าภาพก็คือคุณโยมแม่นงลักษณ์สายยศหรือว่าคุณโยมแม่ต๋องโยม นะด้านในได้เข้ามาแล้วก็จะได้แลเห็น ความสวยงาม นะหน้าต่างก็เป็นหน้าต่างกระจกโยม นะ ส่วนด้านนี้นี่สำคัญมาก สำคัญมากซึ่ง อาตมาภาพเองมีความตั้งใจ อยากจะสร้างตรงนี้เป็นห้อง เรียกว่าเป็นห้องพระ ห้องสวดมนต์ห้องประพฤติปฏิบัติ นะนั่งสมาธิ และโยมแม่ของอาตมาภาพก็จะ นอนอยู่ตรงนี้ นี่ก็เป็นโต๊ะหมู่บูชา เป็นโต๊ะหมู่ เรียกว่าหมู่เก้า อาตมาภาพได้ซื้อไว้นานแล้ว แต่ว่าวันนี้โต๊ะหมู่บูชาได้ขึ้นมาตั้งอย่างสง่างาม นะกระเบื้องที่เห็นอยู่ นะเจ้าภาพก็คือคุณโยมแม่นงลักษณ์สายยศ นะ ก็ขออนุโมทนา นะตรงนี้แหละโยมที่อาตมาภาพอยากจะให้เกิดให้มีขึ้น นะมีบ้านก็จะต้องมีห้องพระ เป็นสถานที่ สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ โยม ญาติโยมได้แลเห็นตรงนี้ก็จะเป็นที่โยมพ่อโยมแม่ก็จะนั่งดูทีวี นะก็จะนั่งดูทีวี นะบางทีโยมพ่อถ้าไม่มียุงแกก็บอกว่าแกก็นอนตรงนี้ นี่ก็คือห้องโยมห้องโยมพ่อของอาตมาภาพ นะวันนี้ก็จะได้ ขึ้นมานะขึ้นมานอนตรงนี้ นะเจ้าภาพกระเบื้องก็คือคุณโยมพ่อขจรอุดมมั่นถาวรนะเจ้าภาพกระเบื้องห้อง นะ ส่วน ที่ญาติโยมได้เห็นสีฟ้านะกำแพง ก็เป็นคุณโยมพ่อ ผู้พันทัวดุลแม่ปัญจรัตน์แก่นโพก็เป็นเจ้าภาพอิฐบล็อก แปดพัน บาท แล้วก็คุณโยม วันวดีอุดมพันธ์หรือคุณโยมป้าแตนก็ร่วมอีก หนึ่งพัน บาท ส่วนที่อาตมาภาพได้ ยืนอยู่แล้วก็สูงสง่างามตรงนี้ นะก็เป็น คุณโยม พี่สิรินทิพย์นกแสงท่านได้เป็นเจ้าภาพถมดินโยม นะก็ได้แลเห็นแล้วก็สง่างามนะโยมเนาะ ชื่นใจแล้วก็ภาคภูมิใจ นะแล้วก็จะเห็นแบตสองลูกซึ่งตั้งอยู่ ด้านหน้านะเจ้าภาพก็คือคุณโยมแม่นงลักษณ์สายยศ นะก็ทำให้ กลางคืนสว่างไสว ทั้งภายในและก็ภายนอกโยม อาตมาภาพได้ยืนดูภายนอกอู้สว่างมาก บางญาติบางโยมผ่านไปผ่านมาเขาว่ามีงานอะไร นะ ก็ไม่ได้มีงานอะไรหรอกเพราะว่า เป็นไฟโซลาร์เซลล์นะตั้ง ไฟโซลาร์เซลล์สว่างทั้งภายนอกภายในใครมาก็มองเห็นไฟ สง่างาม นะคนผ่านไปผ่านมาเขาก็อบอุ่นอุ่นใจ นะไม่วังเวงเหมือนสมัยแต่ก่อนนะผ่านไปผ่านมาก็เห็นไฟก็ขออนุโมทนากับคุณโยมแม่นงลักษณ์สายยศ หรือว่าคุณโยมแม่ตองเนอ นะโยม อันนี้ก็คือภายในที่อาตมาภาพได้นำพาญาติโยม ได้เข้ามาเยี่ยมชมนะก็ขอเจริญพร